มารีวิววิธีการเปลี่ยนท่ออินเตอร์นะครับ ฝั่งผีเสื้อนะครับ นี่นะครับ ของมันแตกนะครับ แตก มาดู อินเตอร์นี้ผมเปลี่ยนอันนี้มันของเทียมนะครับ มาก็แข็งหนาแต่ว่าแตกง่าย ดูดูแตกโอ้โหดู เหยียบนี่ลมออกฟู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 นะครับ แล้วก็มีแต่ควันนะครับรถไม่วิ่งนะครับ ผมประคองมาได้แค่60 50 60นะครับ เพื่อมาหาร้านซื้ออะไหล่นะครับนี่ อันดับแรกนะถอดชุดแบตออกนะครับ อันนี้ผมไม่ได้รีวิวเพราะเนื่องจากอยู่คนเดียวนะครับ ชุดแบตออกนะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนี่ครับก็มีตัวล่างเราวิธีง่าย ๆนะครับ ดูใน YouTube ก็ได้นะครับ หรือใครที่อยากจะนี่ก็เนี่ยครับ ตัวซื้อให้ตรงรุ่นนะครับ บอกว่าฝั่งทางฝั่งเข้าผีเสื้อนะครับ ฝั่งเข้าผีเสื้อหรือฝั่งข้างแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ผมอินเตอร์มีสองข้างอีกฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นมันจะเข้าเทอร์โบนะครับ ฝั่งโน้นไม่ค่อยมีปัญหาฝั่งนี้แตกนะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยสวมวิธีก็คือถอดชุดแบตออกนะครับ ชุดกล่องแบตออก แล้วก็ไอเนี้ยโยกหน่อยนะครับ แล้วก็ถอดน็อตของชุดปั๊มน้ำมันปั๊มในนี้นะครับ ออก น็อตออกตรงไหนที่ติดนะครับ ชุดไอ้น้ำปัด น้ำฝนนะครับ หม้อพักน้ำฝนให้มันหลบเบี่ยงมานะพอที่เราจะมีมือลงไปสอดนะครับไปทำงาน เนี่ยแล้วเข็มขัดรัด อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมใช้เข็มขัดของเดิมนะครับ แต่นี้ผมใช้น่าจะ เบิกของแท้แล้วครับ รอบนี้ของแท้แล้ว ของมิตซูเลยนะครับนี่ นะครับ รอบที่แล้วนะครับ เจอของเทียมที่ร้านเข้าไปนะครับโดน เสียค่าโง่ไปหลายตังค์นะครับนี่นะ รอบนี้ผมซื้อมาเปลี่ยนเองเลยนะครับ ซื้อที่เบิก ศูนย์เลยนี่มาใส่นะครับวิธี นะครับ เดี๋ยวผมจะไขน็อตอะไรให้เสร็จปุ๊บเราก็จะ test ว่าปกติดีไหมนะครับ มาดูเนี่ยวิธีทำเองง่าย ๆ หรือท่านใดที่เดินทางนะครับ เดินทางต่างจังหวัดหรือ ยังไงร้านหรืออู่หาอู่ซ่อมยากร้านยากนะครับ เราก็ วิธี ง่าย ๆ ถ้ามีร้านขายอะไรจอดนะครับ หรือขับประคองไปนะครับ ประคองไป4-50ไปให้ถึงร้านขายอะไรแล้วก็ซื้อนะครับ หรือไม่ก็ถ่ายรูปบอกเขาหรือบอกทางร้านเขาก็ จะจัดเซตมาให้นะครับ มาถอดตามนี้ชุดแบตออกนะครับนี่ ถอดชุดแบตนะครับ วิธีถอดก็ให้ถอดลบก่อนนะครับ เวลาใส่ก็ใส่บวกก่อนนะครับ เหมือนกัน หลังนั้นเราประกอบเข้าไปนะครับ ก็จะใช้งานได้ปกติอ่ะโอเค เดี๋ยวไปเจอตอนที่ ผมประกอบเสร็จ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีแล้วสตาร์ทนะครับผม
อ๋อเปลี่ยนเสร็จแล้วเหรอ
ยังไอเนี่ยใส่แล้วครับกำลังจะขั้นตอนไข
แต่ตรงนี้อะไรยูเทิร์นเหรอ
ผมไปกลับมานี่ครับ ไปยูเทิร์นมานี่ตอนแรกจะไปสิริกิติ์ แล้วพอดีท่ออินเตอร์แตกผมก็จอดดูจากฝั่งโน้นน่ะผมก็เลยนึกขึ้นได้มีร้านบางไผ่มีร้าน
อ๋อร้านอะไรบางไผ่เนี่ยนะ
ใช่ครับผมก็เลยว่าเอ้าผมลองเข้าไปถามเขาเขามีก็เลยว่าเอามาเปลี่ยนเพราะ
เปลี่ยนเองเลย
ครับผมก็เคยเปลี่ยนอยู่
อ๋
<laughs> เคยเปลี่ยนเคยทำเพราะ
อ ว่าคิดว่าทำตรงนี้ก็คิดว่าไม่ได้เป็นไรแบบขยับเข้าไปในร่มได้
ครับ รถมันขยับไปไม่ได้ครับ
อ๋อขยับไปไม่ได้เลย
ใช่ครับต้องขออภัยที่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วมันเปิดสัญญาณไฟไม่ได้ด้วยเพราะว่า
คิดว่ามันจะร้อนคือแบบว่าจะขยับเข้าไปในร่มหน้าบริษัทได้
เปิดสัญญาณไฟไม่ได้ต้องถอดแบตเตอรี่ออก
อ๋อ
ครับก็เลยต้องแบบนี้
เพราะว่ามันติดใช่ไหม
ใช่ครับมันติดต้องถอดเครื่องแบตออก
แต่เสร็จแล้วนะ
ครับเสร็จแล้วเนี่ยไขนะมันก็บางทีเราไปไกลๆมันหาอู่ไม่ได้ไงครับถ้ามีร้านขายอะไรเงี้ยเราซื้อมาทำได้แก้ไขก็ได้ครับ
เออใช่ อันนี้อยู่ใกล้ร้านอะไรพอดี
ก็ดีไป ใช่ครับก็ดีเลยจะไปสิริกิติ์นึกก็ได้อ๋อเหยียบไม่ออกควันดำ อากาศมันจะ อากาศจะตีออกนะครับมันจะฟิวฟิวฟิวรถจะวิ่งไม่ได้
อ๋อ
ได้แค่70-80
อ๋อจะได้แค่นั้น
ผมก็เลยประคองประคองเอ้าตรงนี้มันต้องมีอะไรนึกก็ได้บางไผ่
ไอ้จะบอกเลยตรงนี้ไปก็จะมีร้านสวัสดีอีกร้านหนึ่ง
ใช่ครับนั่นแหละ
หน้าโรงพยาบาล
ผมก็เลยโอ้โชคดีหน่อย
ดีเปลี่ยนเลยได้
ไม่งั้นเรายังไงอ่ะเราจะกลับก็กลับไปนู่นกลับไปมาบข่า
เออก็ทำตรงนี้มันร้อนก็เลยว่าคิดว่าขยับได้
อ๋อครับผม
ขยับได้ก็ขยับครับขยับได้ก็ขยับเข้าไปทำในร่มได้ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ครับอันนี้จะเสร็จแล้วผมไขนี้ก็ใส่ชุดแบตแล้วก็ใช้ได้แล้วครับ
โอเคครับผม
โอเคขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมครับผม
ครับน้านะครับน้าก็ใจดีนะเห็นร้อนนะครับก็มาถาม นะครับถามไถ่ว่ารถเป็นไงนะครับผมก็บอกว่าเปลี่ยนท่ออินเตอร์นะครับ ก็เลยนี่นะครับน้ำใจนะครับดีมากเลย ก็จะเสร็จแล้วนะครับก็เลยนี้รถมันขยับไม่ได้ถอดแบตออกนะครับ โอเคครับ เอาละครับนี่ฮะเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ประกอบ ไขน็อตนะครับแน่นแล้วนะครับเป็นเข็มขัดรัดสาย2ตัวบนล่างนะครับแล้วก็ mark นะครับ ไอตัวท่ออินเตอร์เขาจะมี mark มาให้แล้วเราจะเห็น mark นะครับจากไอขั้วของท่ออินเตอร์เขาจะมี mark ไว้ให้นะครับ บนล่างนะครับถ้า mark ตรงก็คือว่าองศาในการบิดของท่ออินเตอร์นั้นก็จะตรงนะครับนี่นะฮะแบตเตอรี่ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเสร็จคือจะ test ละ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะครับว่าสตาร์ท จะเป็นยังไง มาครับขึ้นมาบนรถแล้วสตาร์ทเลย เอาละครับ ยังไงครับติดนะฮะ ลองเหยียบดูมันจะมีลมเสียงลมตีออกมาไหมนะครับจากท่ออินเตอร์นะครับ แน่นปึ๊กนะครับ โอเคนะครับเสียงแจ๋ว นะครับ เหยียบเร่งรอบขึ้นไปถึง 2,500 ถึง 3,000 ก็ไม่มีประเด็นนะครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน มางานปกติไหม ดูครับ เนี่ยฮะ ทำงานปกตินะครับ เราต้องเอามือลงไปอังดูหน่อยนะครับ ว่ามันมีรอยรั่ว เสียงหรือออกมาจากท่อไหมนะครับ เช็คดูให้ชัวร์ ดูฝั่งนี้ อันนี้ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเข้าเทอร์โบนะครับ ยังโอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับเป็นการจบภารกิจนะครับ กับการเปลี่ยนท่ออินเตอร์นะครับ โดยที่เรา นำไปใช้ได้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ สามารถที่นำไปใช้ได้ เพราะว่าเราเดินทางต่างจังหวัดบางทีอู่ไม่มีนะครับ แต่ถ้าเราเข้าในเมืองเราเจอร้านอะไหล่นะครับ เราไปบอกทางช่างเขาซื้อกับอะไหล่มาแล้วมาลองทำตามนี้ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไป สวัสดีครับ